เป็นยังไงลูก อร่อยไหม อร่อย แม่ไม่ได้ถ่ายค่ะลูก แม่ดูลูกกินอยู่ค่ะ โอ้ แล้วผ้าเน่าเนี่ยต้องให้อยู่ใกล้ตัวเลยเหรอลูก นั่น เก็บมาเลย น้องกัน ถ้าไปโรงเรียนน่ะ หนูเอาผ้าห่มเน่าไปด้วยไม่ได้นะ ไปไม่ได้ลูก ไปไม่ได้ เดี๋ยวแม่ให้เอาผ้าเต่าไปผืนเดียว กับ ไปให้ลูกห่มที่โรงเรียน เอาผืนเล็กไป ไปให้ลูกห่มล่ะ เพราะลูกเอาผืนใหญ่ผืนนี้ไปไม่ได้ลูก แล้วลูกจะนอนหลับไหมน่ะ นอนแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมานอนบ้านเราเนาะ อร่อยไหมลูก ค่อยๆ กิน เดี๋ยวปวดท้อง กินเยอะมากไปแล้วลูก เดี๋ยวปวดท้องนะ กินไม่ไหวไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนปะ ไป วันนี้กินข้าวกับอะไร วันนี้ไปโรงเรียนครูให้กินข้าวกับอะไร มีอะไรกิน มีอะไรกิน ไม่บอกแม่นะว่ากินข้าวกับอะไรเนี่ย อดอยากขนาดนั้น <laughs> กัน